ร่างกายคนเราทุกคนมีความกังวลเหมือนกัน แต่เวลาเรากังวลแล้วเราอาจจะใจสั่นเหงื่อออกหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นการตอบสนองของร่างกาย ซึ่งควบคุมโดยสมองอีกที แต่ละคนมากน้อยต่างกัน คนที่เป็นพานิคเนี่ยจะมีการตอบสนองของร่างกายตรงนี้มากกว่าคนปกติมากครับ ก็ทำให้เกิดเป็นโรคแพนิคขึ้นมา
อาการของพี่อ่ะก่อนจะเป็นซึมเศร้าจะเข้าสู่ขั้นของวิตกจริตก่อน
เมื่อกี้พี่หนุ่มบอกว่าเพิ่งร้องไห้ไปเมื่อเร็วๆนี้ร้องไห้เรื่องอะไร
อยู่ดีๆมาร้องเองพี่รู้สึกพี่เก็บกด ไม่ถึง10วันที่ผ่านมาเนี่ยคือ พี่มีอาการเหมือนคนจะเป็นโรคซึมเศร้า เนื่องจากพี่เครียด เรื่องของโควิด คือพี่อ่ะ อยู่กับมันทุกวันวูดดี้พี่เจอมันทุกวัน พี่อ่านทุกวันสัมภาษณ์เกือบทุกวัน เห็นทุกวัน พี่หาเตียงให้กับคนที่เขาป่วย เกือบทุกวัน คนเนี่ยก็จะส่งเข้ามาหาพี่ทุกช่องทางทุกทิศทางที่จะมาถึงพี่ได้อะไรเงี้ย พี่ก็พยายามพยายามพยายามแล้วจนกระทั่งมาวันหนึ่งซึ่งแบบพี่ รู้สึกพี่แบบแย่ที่สุดคือ มีน้องคนหนึ่งเนี่ยส่งข้อความมาหาพี่แล้วก็บอกว่า หาเตียงให้แม่หนูหน่อยอะไรเงี้ย แม่หนูเป็นโควิดอะไรเงี้ยตอนนี้แกไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย เสร็จปุ๊บเนี่ยตอนนั้นน่ะพี่ไปหลังจากที่เขาโทรที่เขาส่งมาหาพี่เนี่ยผ่านไป3ชั่วโมงอ่ะพี่ก็พยายามติดต่อเนี่ย3ชั่วโมงให้หลังจากที่พี่ได้แล้วด้วยนะว่าเดี๋ยวจะมีเตียงให้แล้ว เขาส่งมาบอกพี่ไม่เป็นไรแล้วคือแม่หนูเสียแล้วขอบคุณพี่พี่เป็นคนเดียวที่ตอบหนู
กลุ่มเสี่ยงนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยตัวโรคแพนิคเองเนี่ย ความกังวลเนี่ยมักจะเกิดมากกับคนที่1ก็คืออดนอนมากๆ เพราะว่าเวลาเราอดนอนเนี่ยร่างกายเราก็จะเหงื่อออกง่ายใจสั่นง่ายอยู่แล้ว อีกอันนึงคือรับประทานคาเฟอีนมากนะครับ ก็จะอาจเกิดได้ความเครียดก็ได้นะครับ แล้วก็สารเคมีบางชนิด แล้วก็ฮอร์โมน แล้วก็โรคประจำตัวบางอย่างเองเนี่ยก็ทำให้เกิดอาการเหมือนโรคแพนิคได้ การบำบัดโรคแพนิคนะครับก็มี3ส่วนใหญ่ๆนะครับส่วนแรกก็คือเรื่องของการควบคุม ตัวปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคแพนิคเช่นมีโรคประจำตัวอะไรที่ทำให้เกิดไทรอยด์หรือว่าอะไรเงี้ยก็รักษาโรคนั้นหรือว่าควบคุมเช่นสาเหตุเป็นการอดนอนก็ปรับตารางนอนให้เหมาะสมหรือว่าควบคุมอาหารที่มีคาเฟอีนให้หมดไปจากตารางอาหารนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการฝึกเพื่อจัดการกับความเครียดหรือว่าการฝึกการหายใจนะครับเพื่อให้คนไข้สามารถเผชิญอาการแล้วก็จัดการได้ในกรณีที่ทำทั้ง2อย่างแล้วเนี่ยไม่สามารถควบคุมอาการได้ดีก็อาจจะใช้ยาร่วมด้วยนะครับยาก็มีอีก2อย่างเหมือนกันก็คือยาที่ป้องกันการเกิดซ้ำหรือว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือยาที่ทานแล้วทำให้อาการหายไปเลยนะครับส่วนใหญ่ยาที่บรรเทาอาการเนี่ยเราก็จะให้คู่กับยาป้องกันเพราะว่ายาที่บรรเทาอาการเนี่ยมาให้ไปแล้วสักแป๊บหนึ่งเนี่ยพอเวลาเราหยุดให้อาการมันจะไม่หายไปแต่พวกนี้ออกฤทธิ์เร็วแล้วก็ออกฤทธิ์ทันทีส่วนยาที่เป็นกลุ่มป้องกันเนี่ยจะดีกว่าคือมี side effect น้อยแล้วก็ไม่ติดแต่ว่ามันจะรอระยะเวลาออกฤทธิ์ช้านะครับคือ 2-3 อาทิตย์เพราะนั้นเราก็เลยต้องให้คู่กันเพื่อให้ได้ผลที่ดีแล้วก็คนไข้ได้รับผลการรักษาที่รวดเร็วพอที่จะกลับไปทำงานหรือว่าใช้ชีวิตปกติได้